ครับสำหรับคลิปนี้ ก็มา ชมธรรมชาติ ของหน้าผาหิน อีกด้านหนึ่งของ บ้านสาแพะ ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ ซึ่งเป็นผาหินที่เกิดจากธรรมชาติ ที่สวยสดงดงามอีกด้านหนึ่ง ซึ่งบริเวณตำบลบ้านสานี้มีหลายจุดหลายที่ด้วยกัน แต่แต่ที่ตรงนี้ดูแล้วสลับซับซ้อนสวยงาม ก็อยากจะถ่ายภาพนี้ให้กับ ทุกๆคนได้ดูได้ชมกันว่าตรงนี้มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นจากธรรมชาติครับ ธรรมชาติสรรสร้างไว้เนาะน่าจะใช้เวลา หลายร้อยปี หรือว่ามากกว่านั้น ก็ไม่สามารถสันนิษฐานได้ ซึ่งทำให้ หิน ที่ เป็นฝุ่นละออง เล็กๆถูกน้ำเซาะหลุดก่อนลงไป ส่วนหินที่มีความแข็งแกร่ง ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ ตั้งอยู่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้เป็นผาไม่ได้ผาหินย้อยนะเป็นผาหินที่ตั้งอยู่ได้บนพื้น และยอดปลายก็จะเป็นแหลมๆ ดูแล้วเป็นอัศจรรย์สวยงามที่ธรรมชาติสรรสร้างไว้ครับ เข้ามาด้านนี้ด้านล่างของ พื้น หน้าผา ก็จะมีสายน้ำไหลลงมา ตามธรรมชาติและมองขึ้นไปด้านบนโน้นก็เป็นหน้าผาที่ตั้งขึ้น ดูแล้วสวยงามเป็นธรรมชาติที่สวยงาม มองเข้าไปโน้นก็สลับซับซ้อน ดูแล้วดูดี ไม่มีใครทำได้นอกจากธรรมชาติครับ มาด้านนี้ก็เป็นผาหน้าผานี้ กว้างใหญ่เลยนะ กว้างใหญ่ที่สามารถเดินออกไปทางนู้นได้ และมองเข้าไปด้านบน ด้านบนด้านบนด้านสูงนู่นครับ ก็จะมีผาที่ชะโงกออกมา ก็อาจจะพัง ลงมาได้อีกถ้าหากว่ามีฝนตกลงมานานๆเยอะๆก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไม่ เป็นอนิจจังไม่เที่ยง ผุก่อนผุพังไปธรรมดาส่วนที่แข็งแกร่งก็ยังยืนยงคงอยู่ได้ส่วนที่ ย่อยสลาย ก็สามารถผุพังลงไปเป็นธรรมดา ก็ ถ้าหากว่าท่านใดไปเที่ยวชมหน้าผาหินต่างๆถ้าเราไม่มั่นใจก็ดูระยะห่างๆด้วยสายตาเอาไม่ต้องเข้าไปใกล้มากว่าอาจจะเป็นอันตรายได้ครับ มองไปด้านโน้นเขาจะมีทางออกไปทางโน้นได้สามารถเดินออกไปได้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเนาะครับ ครับซึ่งด้านนี้ มองไปไกลๆโน้นนะครับ ก็จะมีช่องทาง ทางเดินที่สามารถออกไปได้ระหว่างซอกเขาทั้งสอง ทั้งสองด้าน มีช่องน้อยๆเหมือนเหมือนกับมีประตูออกไปได้ ครับด้านนี้นะครับ มีประตูที่สามารถเดินออกไป ด้านอีกฝั่งหนึ่งของหน้าผานี้ได้ มาด้านนี้ระหว่างหน้าผาสอง สองฝั่ง ก็จะมีลำธาร ลำธารเล็กๆไหลผ่าน ครับ ไหลผ่านลงมา หน้าผาก็ หยดย้อย เป็นผาที่ หยดย้อยสวยงาม ด้านล่างนี้ก็เป็น ลำธารที่เซาะลงไปในใต้ ใต้ผา ใต้ผานั้น มองขึ้นไปก็เป็นหน้าผาที่ ด้านบนสวยงาม สวยงามดีครับ อาจจะมี ปล่องมีช่อง อะไรที่ เกิดจากธรรมชาติ ครับก็หลวงปู่นำภาพอัน น่าทึ่ง โดยธรรมชาติ มาให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ก็เป็นการเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติไปในตัวครับถ้าหากว่าท่านใด ที่ไปที่แห่งสถานที่แห่งใดดูแล้ว มีที่ไหนสวยงามก็ สามารถ ถ่ายเก็บไว้หรือว่ามาเผยแผ่ให้กับ ผู้ที่ยังไม่เคยไป ผู้ที่ยังไม่เคยเห็น หรือผู้ที่ไม่มีโอกาสได้ไปเห็นก็ได้ดูได้ชมกันได้ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขออนุโมทนาสาธุ